นี่คือไอคอนสยามครับพี่น้อง ไอคอนสยามครับก็ต้องขอกราบทักทายด้วยครับขอกราบทักทายสบายดีสวัสดีครับ เอฟ ซี ทั้งสองฝั่งนะครับ ทั้งคนไทยทั้งคนลาวนะครับ คลิปนี้กะจะขอพาพี่น้องมาย่างเที่ยวที่ไอคอนสยามครับมาเที่ยวที่สุขสยามนะครับ มาเบิ่งว่าตรงนี้จะมีชาวต่างชาติมาเที่ยวหลายบ่อนะครับ ด้านนี้ก็เป็นทางเฮาเนาะ เป็นโซนสุขสยามครับ เป็นโซนร้านอาหารพี่น้องนะครับ ตอนนี้ก็เป็นภาพยามค่ำเนาะ คนเต็มนะครับ ป้าเดี๋ยวครับพี่น้อง โอ้โห อันนี้ก็เป็นจอครับ <laughs> เป็นจอ แอล อี ดี ครับ โอ้โหนี่ครับพี่น้องไปนะครับ อ๋อช่วงนี้เพิ่นก็มีงานเนาะมีงานกาดสุขสยามศรีล้านนาครับ ป๊าด โอ้โห สวยจริงๆภาพ ยามค่ำคืนนะครับ โอ้โห ก็มีแต่ชาติต่างชาติเนาะ เพิ่นก็มาเที่ยวเมืองไทยนะครับ มองนี้ บ่าวนัดก็ชอบมานะครับ ชอบมาเที่ยวนะครับ แล้วก็ชอบมาหากินข้าวนะครับ ด้านนี้ก็เป็นชาวต่างชาติครับโอ้โหนี่พี่น้องนะครับ เต็มนะครับ เป็นร้าน ขายของที่ระลึกเนาะ โอ้โหเยอะจริงๆพี่น้องนี่ครับ เต็มเลยครับ ร้านขายหมูปิ้งครับ ร้านขายขนม โอ้โห เยอะจริงๆครับ เดินแทบไม่ได้เลยครับ ป๊าดดิพี่น้อง ร้านขายกระเป๋า สินค้าแฮนด์เมดครับ ปาติโทนี่ครับ ยาวหอดพูนครับพี่น้องด้านนี้ก็เป็นช้างครับ เป็นช้างเผือก เบื้องหน้าต่างแล้วก็ ส่วนมากก็เป็นชาวจีนเนาะ ชาวจีนส่วนมากนะครับที่มาเที่ยวนี่ครับที่มาเที่ยวที่สุขสยามนี่ครับ ร้านข้าวขาหมูครับ
สวัสดีค่ะบาร์บีคิวได้นะคะ
ด้านนี้ก็เป็นโซนมองนังกินข้าวครับ ก็มีชาวฝรั่งพร้อมครับเต็มนะครับ โอ้โห เยอะจริงๆพี่น้องเลยนะครับ พวกอาหารก็หลากหลายเมนูนะครับ ราคาก็ร้อยบาทแปดสิบบาทครับ ก็พอกินนะครับ อันนี้ก็เป็น น้ำผลไม้ครับเป็นน้ำปั่นครับ อันนี้ก็เป็น ร้านเนื้อครับเนื้อบายบางบ่าวครับ โอ้โห สวยจริงๆครับ ได้มาแล้วก็ต้องพาพี่น้องเดินให้ทั่วเนาะแต่ก็อาจจะไม่ทั่วนะครับเพราะว่าวันนี้ก็กว้างขวางนะครับ ร้านขาย พวกผลไม้อบแห้งครับพวกถั่ว ราคาสามร้อยบาทสามร้อยแปดสิบบาทครับ อันนี้ก็หอเจี๊ยะพี่น้อง หอเจี๊ยะครับเป็นร้านขายของครับ โอ้โห เยอะจริงๆครับ ร้านขายเพชรร้านขายสร้อย โอ้โห แทบไม่มีคนไทยเนาะ ห้างนี้แทบไม่มีคนไทยมาเที่ยวนะครับ เป็นชาวต่างชาติส่วนมากนะครับ ด้านนี้ก็เป็นร้านขาย ขายขายของเก่าเนาะพี่น้อง โอ้โห น่ามาเดินมากครับ ด้านนี้ก็เป็น บันไดนาคครับ อ๋อด้านนี้มีบันไดนาคครับ ในห้างไอคอนสยามก็มีบันไดนาคพี่น้องนี่ครับ <laughs> เพิ่นก็สร้างบันไดนาคเนาะโอ้โหนี่ครับ เป็นนาคสีขาวครับ พญานาค สุนทรลาภอุดรด้านนี้ครับโอ้โห
ธงชาติและเพลงชาติไทย
ตอนนี้สิบแปดนาฬิกาครับ
สนใจยืนตรงเคารพธงชาติด้วยความภาคภูมิใจในเอกราช
ร้านขายโอเลี้ยง
และความเสียสละของบรรพบุรุษ
ด้านพุ้นเป็นบ้านทรงไทยเนาะ สิบแปดนาฬิกาครับ อ้าว เดินต่อได้ครับ เพลงจบแล้วครับเพลงชาติไทยครับ โอ้โห
จะได้มีอะไรกินตอนเช้า
ก็ไม่รู้ว่าจะเดินไปซอยไหนพี่น้องมันนะครับ ร้านค้าร้านขายเต็มนะครับ โอ้โห อันนี้ก็เป็นร้านการสีขนมไทยครับ ด้านเทิงก็เป็นบ้านเรือนทรงไทยเนาะเป็นเรือนไทยครับ โอ้โห ด้านนี้เป็นจระเข้ ป้าที่โทษพี่น้องไปนะครับบ้าไงครับอันนี้เป็นจระเข้ครับ โอ้โหนี่ครับ ว้าว <laughs> โอ้โหคอกโคได แบบนี้บอดัสไม่กล้ากินเลยพี่น้อง อันนี้ขอลาครับขอลา ไม่กล้ากินครับจระเข้นี่ครับ อันนี้เป็นผัดไทยครับเป็นผัดหมี่ สงสัยวันนี้ไม่พ้นผัดไทยครับ มารอบก้อนผมกินข้าวขาหมูครับ แต่มารอบนี้น่าจะไม่พ้นผัดไทยครับ
ตัวเองไปวิ่งเยอะๆแล้วก็
โอ้โห อันนี้ก็ขายต้นไทรเนาะต้นไทรใหญ่ครับ นี่พี่น้องอันนั้นเป็นกระทงครับ เป็นกระทง เพราะว่าโชว์นี้กะไกลหรือว่าคือวันลอยกระทงเนาะนี่ครับ เป็นกระทงครับโอ้โหสวยจริงๆครับ โซนนี้ก็น่านั่งมากครับพี่น้อง โซนนี้เพิ่นก็ตกแต่งอย่างสวยงามครับอันนี้ก็เป็นกระทงครับ เป็นกระทงดอกไม้แล้วก็มีเรือครับ โอ้โห สวยจริงๆครับมุมนี้ครับ ชาตามือครับ ร้านขายขนมครับ เป็นขนมไทยครับ เจ๊แดงครับ ร้านขายข้าวโพด ขายถั่ว ร้านนี้เป็นร้านขายขนมเบื้องครับ โอ้โห เยอะจริงๆเต็มนะครับ ตอนค่ำนี่คนหลายอีหลีเนาะคนก็หลั่งไหลมาครับมาหากินข้าวนะครับแล้วก็มาทานส้มน้ำพุเนาะ อ๋อดีครับ ชาวต่างชาติทั้งนั้นครับ ชาชักกำปงครับ โอ้โห สวยจริงๆครับด้านนี้เป็นตึกสีเหลืองๆครับ เพิ่นก็ตกแต่งเป็นตึกสีเหลืองๆเนาะนี่ครับ นารายาครับมุมนี้เป็นนารายา โอ้โห สวยจริงๆครับ ด้านนี้เป็นร้านขายเสื้อผ้าครับ
陣間嗰條碼頭度。
ถ้าใครว่างก็ขอเชิญเด้อครับพี่น้องขอเชิญเข้ามากินข้าวที่สุขสยามนะครับ ราคาก็พอกินได้เนาะ ราคาก็ตั้งแต่ แปดสิบบาทขึ้นไปนะพี่น้องอย่างเช่นผัดไทยก็แปดสิบบาทนะครับ เอาบัดนี้ผมกาสิพาพี่น้องขึ้นไปที่ชั้นบนนะครับแล้วก็ขึ้นไปเกาลาพี่น้องนะครับแล้วก็ จะได้ขอตัวนะครับขอตัวลงมาหากินข้าวนะครับ วันนี้ว่าจะกินผัดไทยครับ เห็นเมนูแล้วครับ โอ้โห ด้านนี้ก็เป็นร้านอาหารญี่ปุ่นครับ สวยจริงๆครับ อันนี้ก็เป็นสาวชาวต่างชาติครับ อันนี้เป็นชั้น เอ็ม พี่น้องเป็นชั้น เอ็ม ครับป๊าดคนเต็มเลยครับชั้น เอ็ม ครับ ปาติโท ชั้น เอ็ม คนเต็มนะครับ เยอะจริงๆครับชั้น เอ็ม นี่ครับ โอ้โห ขึ้นมานี่หอมจ่อยๆครับแล้วก็แอร์เย็นเจี๊ยบเลยครับพี่น้องแอร์เย็นมากครับ ห้างหรูห้างดังของไทยนะครับ สวยงามมากครับโอ้โห คลิปนี้ผมกะได้พาพี่น้อง เอฟ ซี เนาะมาย่างเที่ยวที่ห้างไอคอนสยามนะครับมาเที่ยวที่สุขสยามนะครับแล้วก็ต้องขอเชิญนะครับ ถ้าเผื่อว่างเนาะ ก็ขอเฮอ พาแฟนมาเนาะขอเฮอพาคุณพ่อคุณแม่มานะครับมาเที่ยวที่ไอคอนสยามครับ คลิปนี้ผมก็ตั้งใจมาเนาะตั้งใจพาพี่น้องมาส้มภาพบรรยากาศนะครับ ก็ต้องขอตัวนะครับวันนี้ขอตัวไปหากินข้าวนะครับตอนนี้เริ่มหิวข้าวแล้วครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีเด้อสวัสดีครับ บ๊ายบาย